สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะ ขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ StepGeek นะฮะ รายการที่ทำให้คุณพบกับการดูมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะ เพราะว่าเรานั้นไม่มีพักนะฮะ แล้วก็ไม่มีพวก ก่อนที่เราจะมาเริ่มรีวิวในวันนี้นะฮะ พูดกันก่อนเลยว่าก็มีประเด็นขึ้นมาบ้างเล็กน้อยว่าเรานั้นไม่เป็นกลางนะฮะบ้างในบางคลิปนะฮะ ซึ่งเราก็จะบอกทุกคนตรงนี้เลยฮะว่าเราไม่เคยบอกว่าเราเป็นกลางนะฮะ เราไม่เคยบอกอยู่แล้วว่าเราแบบยุติธรรมเถนตรงอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้พูดลำเอียงอะไรอยู่แล้วนะฮะ เราแค่พูดตามสิ่งที่เห็นนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการหาความเป็นกลางแล้วเราก็นะฮะแนะนำนะฮะให้ไปศาลไคฟงนะฮะไปฟ้องปาวุ้นจิ้นเลยนะฮะเพื่อถามหาความเป็นกลางน่าจะดีกว่า เพราะว่าทุกคนมีความชอบและความไม่ชอบในแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้นการรีวิวของ StepGeek ของเรานั้นก็จะเป็นการพูดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกกับมันมากกว่า เป็นการรีวิวจากความคิดเห็นของเรานั่นแหละฮะจริงๆแล้วคุณไปดูรีวิวไหนบนโลกใบนี้เขาก็พูดความคิดของเขาลงไปนั่นแหละนะไม่งั้นถ้าเกิดรีวิวตามแบบสเปคก็โอ้โหนี่ครับตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะบอกเฉยๆไม่ได้พูดว่าดีไม่ดียังไงแล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะหาไม่เจอว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับเราจริงหรือเปล่านั่นเองนะฮะเอาละอย่าไปพูดพร่ำทำเพลงมากเลยดีกว่าเรามาเริ่มกันเลยนี่คือ Samsung Galaxy C เจ็ด นะฮะข้างในนั้นมีอะไรบ้างจะดึงนะฮะโอ้ก็เหมือนตัว ซี เก้า Pro เลยเนาะทำมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยทีเดียวอ่ะแน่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 นะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะฮะเหมือนกันเลยเป็นขาฮ่องกง นะฮะเหมือนกันเลย small talk small talk อยู่นี่ฮะ ยู เอส บี อยู่นี่โอเคนะฮะจริงๆแล้วเราอยากจะบอกว่าเราค่อนข้างทำงานหนักนะฮะถ้าเกิดว่าเรามีพูดผิดไปบ้างก็ขออภัยบ้างละกันนะฮะอย่าโวยวายกันนักเลยนะฮะเหนื่อยฮะแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีสุดแล้วโอเคมาลุยเลยนี่คือ Galaxy C เจ็ด นะฮะมาดูสเปคกันเลยดีกว่าที่ จี เอส เอ็ม Arena นะนุชเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอนะแบบ ห้าจุดเจ็ด นิ้วและเป็น ห้าจุดเจ็ด นิ้วที่เวลาณดุจจับเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะรู้สึกเลยว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างจะ เอ่อขนาดเนี่ยดีเลย ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็เพรียวเครื่องเพรียวมาก จับแล้วรู้สึกดีมากนะฮะตัวนี้กล้องหลังนะฮะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Snapdragon ตัวใหม่เลยที่คนอยากรู้ฮะหกสองห้านั่นเองนะฮะ แรมอยู่ที่สี่นะฮะ ROM หกสิบสี่ แรมสี่นะฮะ Super AMOLED นะฮะตัวนี้เป็นจอ Super AMOLED ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี ตัวนี้ความเร็วนะของ ซี พี ยู วิ่งที่สอง กิกะเฮิรตซ์ นะฮะเป็น Cortex เอ ห้าสิบสาม การ์ดจอเป็น Adreno ห้าศูนย์หก เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ROM เป็น หกสิบสี่ แรมสี่ฮะรุ่น ROM สามสิบสอง ก็เป็น แรมสี่ เหมือนกัน เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้แต่ว่าต้องใช้สล็อตที่สองนะฮะตัวนี้จะไม่เหมือน ซี เก้า Pro ซี เก้า Pro เนี่ยจะมีตัวกดซิมออกมาสองอันเลยใช่ไหมอันนึงใส่ซิมอันอันนึงใส่ซิมอันนึงใส่เมมใช่ไหมเป็นแบบไฮบริดนั่นเองนะฮะโอเคตัวนี้แบตเตอรี่นะฮะอยู่ที่ สามพั พันสามร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองฮะรองรับ fast charge นะฮะแบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะถ้าออกมานะมีสีทอง สี pink gold ฮะแล้วก็สี dark gray นะฮะที่เราถือในมือนั่นเป็นสีทองนั่นเองนะฮะตัวนี้มีวิทยุด้วยโอเคอ๋อลืมบอกโทษทีฮะขอลืมไปหนึ่งกล้องหน้านะฮะกล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะฮะแล้วค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กล้องหลังเป็น สิบหก ล้านพิกเซลฮะค่า f หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันนะฮะเป็นแฟลชแบบ two tone ฮะก็คือมันจะมีสีส้มกับสีเหลืองๆเห็นไหมออกมาเป็นไฟขาวกับไฟส้มออกมาปุ๊บหน้าเราก็จะไม่ลอยเป็นผีนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้เร็วไหมในความรู้สึกของเราเนี่ยเราลองเล่นมาประมาณสักสามวันแล้วนะฮะก็เป็นเป็น ซี พี ยู ที่มีค่า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยค่อนข้างสูงฮะคือสอง กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็วิ่งเนี่ยเร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะการใช้งานทั่วไปเนี่ยเร็วนะฮะเร็วระดับไหนอันนี้เราเราตอบไม่ได้จริงว่าเร็วระดับไหนแต่ว่าคือ Snapdragon หกสองห้า เนี่ยเวลาเราเข้าเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ยมันเร็วมากน่าจะไม่แพ้ หกห้าศูนย์ เลยนะในความรู้สึกของเราเนี่ยมันเร็วมากเราไม่รู้หรอกว่า AnTuTu มันเทียบกันแล้วประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยถือว่าเร็วมากๆแล้วนะฮะการที่เราจะแบบกดเข้านู่นเข้านี่ทันทีเนี่ยมันทำได้ง่ายนะฮะแล้วก็เร็วคือมันตอบสนองได้ค่อนข้างไว พอสมควรเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าถามว่าหนีจากหกห้าศูนย์ไหมเราคิดว่าไม่หนีมากใกล้เคียงกันนะฮะอยู่ใน rate ใกล้ๆกันคราวนี้เรามาดูเรื่องเซ็นเซอร์บ้างเพราะหลายคนอยากทราบเรื่องเซ็นเซอร์นะฮะตัวนี้เซ็นเซอร์เนี่ยจะให้มาไม่ครบนะฮะก็แน่นอนว่าขาด gyroscope ไปนะฮะ gyroscope ไว้ทำอะไรฮะก็เอาไว้เล่นพวกการรองรับเรื่องของ virtual reality ฮะ วี อาร์ นั่นเองนะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้รองรับซึ่งต่างจาก ซี เก้า Pro ที่ให้มาครบแต่ว่าตัวนี้ให้มาไม่ครบแต่อย่างว่ามันเป็นรุ่นที่แบบราคาถูกกว่าแต่อย่างน้อยๆเราได้เห็นเข็มทิศฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคตัวนี้ถ้าเทียบกันก็จะเหมือนกับซีรีส์ A บ้านเราเหมือน เอ เก้า Pro ประมาณนี้ถามว่าตัวนี้กับ เอ เก้า Pro ตัวไหนดีกว่ากันอืมในความรู้สึกของเราเนี่ยเราว่ามันใกล้เคียงกันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะฮะโอเคเรามาดูเรื่องการเล่นเกมดีกว่าเพราะว่าหลายคนอยากรู้มากเลยว่า Adreno ห้าศูนย์หก นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเราเองก็อยากรู้แต่เรารู้คำตอบอยู่แล้วแหละเราแอบเล่นมาแล้วนะฮะก็ อืมมันทำงานได้ค่อนข้างจะไหลลื่นฮะไหลลื่นในระดับที่น่าพอใจมากนะฮะโดยรวมยังมองว่าขี่มาริอยู่หลายๆตัวนะฮะหมายถึงตัวการ์ดจอของมารินะฮะก็ยังขี่อยู่หลายตัวเหมือนกันตัวนี้ก็ถือว่าทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีมาก ไหลลื่นในระดับที่น่าพอใจมากอาจจะเป็นเพราะว่า ซี พี ยู มันเร็วมากด้วยครับมันก็เลยสามารถที่จะดัน เรื่องของการเล่นกราฟิกอะไรได้ดีมาก นะฮะ โอ้น่ากลัวจัง อะไรอะ tap the door to run โอเค ทำไมอะ ยังไงอะ ทำไรอะต่อยผีเหรอ อ๋อวิ่งไปต่อยผีอุ้ยตาย ทำไงอะ เล่นไงอะเฮ้ยโดนน้ำโดนน้ำเปล่า มามา ต่อยหน้าขวาอุ้ยเอ้ยเอ้ย คิว ทำไมตายอะ ไม่ Let's go you have unlock box cluster โอเค มีปืนตะปู โอเค นี่มีปืนละ Go to spellbook to see your mission โอเค อีกรอบ กลัว เกมมันน่ากลัวว่ะ นี่ไง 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 มีอาวุธไว้ อุ้ยทำไงดีอะ ไอ้จ้า ไม่ได้กินผมหรอก จ้า จ้า ยา รู้สึกว่าตัวเองกากขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะนั่นเป็นเกมแรกฮะโอ้โหรู้สึกว่าตัวเอง อ่อนหัดจริงๆไม่เป็นไรเราลองเกมอื่นหลายๆคนอยากรู้มากเลยว่าการ์ดจอแบบ Adreno ห้าศูนย์หก ตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่จะรันนะฮะ ตัวเกมของ Warhammer สี่หมื่น ได้หรือเปล่าถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะปรับเสียนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าจะได้รู้พร้อมกันเลยเนาะ โอ้โหเกมมาแล้วฮะ
You survived the ritual begun.
โอ้โหไหลลื่นเลยนะไหลลื่นเลย
Praise the Emperor.
เนียนเลย โอ้โหอย่างเนียนอ่ะ อืม มันเป็นปีของ Snapdragon จริงๆนะออกรุ่นไหนมาเนี่ยก็เหมือนแบบจะลดคำสบประมาทของหกหนึ่งห้ากับสี่หนึ่งศูนย์ลงนะฮะโอ้โห โอ้โหอย่างลื่นอ่ะ โคตรลื่นอ่ะดูดิ สุดยอด
Listen, you are still disoriented.
คือมันมันแตกต่างเลยนะเวลาเราเห็นว่าแบบเกมนี้มันลื่นไม่ลื่นเงี้ยเวลาเรายิงปืนเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าจะมีอาการหรือเปล่าแบบโหชัดๆเลยว่าแบบมันไหลลื่นแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ
Sacristan of this noble house.
ผมยิงมั่วหมดอ่ะ ดูดิมันไหลลื่นมากเลยอ่ะ
Dispatch this heretic filth and move on.
โอ้โห ไหลลื่นมาก นี่นะนี่นะ
Find your brothers and repel the Chaos Invaders.
ตัวนี้ลำโพงนะฮะออกข้างล่างนะฮะมีแค่อันเดียวแต่ว่า เสียงนี่ดังสนั่นมากๆเลยนะฮะ ดูนี่ดีว่ะชอบ คุณดูดิ เนียนๆเลยอ่ะ จ้า สิ้นเปลืองปืนมาก เอาเป็นว่า ไหลลื่นมากๆเลยก็แล้วกันพูดอย่างนี้ได้เลย พูดแบบไม่อายเลยอ่ะลื่นมากนะฮะ แล้วโห smooth มากๆจริงๆถ้าเกมนี้ smooth นะฮะก็สบายอยากให้ดูอีกเกมหนึ่งฮะเกมนี้ชื่อว่า เอ่อเห็นว่าเขาเรียกว่า อาร์ โอ วี กันนะฮะก็เป็นเกมคล้ายๆกับ .A คล้ายๆกับ HoN อะไรเงี้ยฮะเป็นเกมแนว โมบ้า นะฮะ เกมนี้สนุกมาก ไม่คิดเลยว่าสนุกขนาดนี้ แข่งกับบอทกันแล้วกัน เอาเอา เอาแบบง่ายแล้วกันยังยังไม่เก่งมากนักมีน้องแนะนำให้เล่น ปกติเป็นคนเล่น .A อยู่แล้วเป็นคนเล่น Dota เดี๋ยวจะหาว่านดุดมั่วพูด .A ปกติเป็นคนเล่น Dota ฮะอ่าแต่ว่าอันนี้ก็มาลองเล่นดูเออสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้าไม่ได้ฮะอาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์มันอาจจะเออก็ได้นะฮะก็อดไปแต่เอาเป็นว่าเล่นได้ละกันลื่นๆเลยทีเดียว อ่ะเขาจะมาดูเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกนะสำหรับตัวนี้ก็เรื่องของ จี พี เอส เนี่ยจริงๆแล้ว Samsung เราค่อนข้างจะไว้ใจระดับหนึ่งเลยนะคือเราค่อนข้างชอบนะเห็นไหมกดปุ๊บมันก็มาเลยนะฮะเร็วแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆสำหรับเข็มทิศแล้วก็ จี พี เอส ของ Samsung นะฮะส่วนตัวเราค่อนข้างชอบของแบรนด์ Samsung นะคือเราไปหลายประเทศอย่างที่ทุกคนทราบเมื่อปี สองพันสิบหก เราจะไปทั้งเวียดนงเวียดนามไปทั้งลาวหลวงพระบางอะไรเงี้ยแล้ว จี พี เอส ของ Note ห้าที่นดุใช้เนี่ยมันพึ่งพาได้เลยดังนั้นเราว่ามันค่อนข้างโอเคมากแต่สำหรับคนอื่นเราไม่รู้นะแต่สำหรับเราดีมากๆโอเคมาดูเรื่องกล้องดีกว่านะฮะกล้องหลังนะฮะกล้องหลังของ Samsung ตัวนี้เนี่ยจะมีค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะฮะเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย ก็ถ่ายได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่นี้มันใกล้ไปหน่อยประมาณนี้น่าจะเห็นเนาะขออนุญาตตั้งไว้ตรงนั้นนะฮะนี่คือการถ่ายรูปนะฮะเวลาเราแตะเนี่ยมันโฟกัสได้ค่อนข้างเร็วแต่ว่าเอ่อเราเรายังมองว่ามันมันชอบดึงแสงเยอะเกินไปแบบนี้ฮะถ้าเกิดถ่ายมาปุ๊บคุณจะเห็นว่าพอเราโฟกัสไปเนี่ย แสงมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงต้องค่อยๆโฟกัส แบบนี้ฮะ ก็ ออกมาก็ตามมาตรฐานนะฮะค่อนข้างตามมาตรฐานเลยก็ตัวเนี้ยกล้องเนี่ยจะไม่ค่อยหนีจาก Samsung เอ เก้า เท่าไหร่นะฮะตัวโหมดที่จะใช้ก็มีโหมด Pro นะ Panorama นะฮะอาหารถ่ายต่อเนื่อง เอช ดี อาร์ Rich Tone นะฮะกลางคืนแล้วก็โหมดหน้าสวยนั่นเองนะฮะโหมด Pro จะปรับได้แค่ ไอ เอส โอ นะฮะแล้วก็ White Balance เท่านั้นนะจะไม่สามารถปรับ Speed Shutter ได้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นข้อที่แบบเหมือนแบบ Samsung ไม่ยอมแก้ไขสักทีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันนะฮะ ในส่วนของกล้องหน้านะของ Galaxy C เจ็ด ตัวนี้เนี่ยมันทำออกมาได้ดีดีกว่า เอ เก้า นะฮะแต่ว่าสู้ ซี หก Pro เอ้ยสู้ ซี เก้า Pro ไม่ได้แล้วเพราะ ซี เก้า Pro มันเป็นแบบ สิบหก ล้านพิกเซลแล้วก็โอ้โหดีมากนะฮะอันนี้ก็เวลาถ่ายรูปก็ใช้ปุ่มนี้เหมือนกันมีโหมด Beauty นะฮะปรับได้ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรโหมด Beauty ของ Samsung รุ่น C เนี่ยเราว่าทำได้มาค่อนข้างดีนะลองถ่ายรูปหน่อย ทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะฮะภาพที่ได้มาก็ค่อนข้างจะดูเนียนเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ดู ดูโอเคอ่ะอืมนะฮะแต่ว่าก็จะแบบสั่นนิดๆเหมือนกันถ้าเกิดมือเราไม่นิ่งเหมือนกันต้องระวังนิดนึงฮะตรงจุดนี้นี่คือกล้องหน้าถ่ายมาก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะฮะในเรื่องกล้องหน้าดีกว่า เอ เก้า Pro แน่นอนแล้วก็ภาวนาว่าจะแบบ แล้วก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นเยอะมากๆโดยเฉพาะที่ที่มีแสงสว่างเนี่ยสามารถถ่ายระวังผลได้เลยนะฮะตัวนี้กล้องหน้าดีขึ้นมากๆก็อย่างที่พูดไปครับค่อนข้างเสียดายว่าเกิดว่าซีรีส์ C ไม่เข้าไปให้ไทยจริงๆเราก็จะแบบต้องใช้ซีรีส์ A ไปก่อนซึ่งกล้องหน้าของซีรีส์ A เนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยสู้ซีรีส์ C ไม่ได้ซีรีส์ C มันดูดีกว่าจริงๆนะฮะคือสีมันเข้ม contrast มันจัดกว่าแล้วดูดีกว่าเยอะมากๆแต่ว่ามันจะขายที่ประเทศจีนเป็นหลักนะฮะสำหรับตัวซีรีส์ C ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนก็ต้อง นิดนึงทำใจนิดนึงอะไรเงี้ยถ้ามันมาขายจะดีมากเลยนะ อืมอ่ะกลับไปที่กล้องหลังก่อนนะฮะสำหรับโหมดวิดีโอนะของทาง Samsung เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือการอัดวิดีโอนะฮะอย่างที่เห็นเลยครับว่ากล้องหลังเนี่ยอัดได้แค่แบบ Full เอช ดี นะฮะจะไม่สามารถอัดแบบ สี่ เค ได้แล้วก็อัดแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้ด้วยอันนี้คือแบบ เสียใจนิดนึงนะคือมันน่าจะทำได้สักทีตัวแม้ทั้งตัวท็อปอย่าง ซี เก้า Pro เองก็ยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะอย่างการเล่นสองหน้าจอนะฮะก็จะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Samsung เลยที่มีมาตลอดนะฮะตัวนี้ก็สามารถเล่นสองหน้าจอได้เหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเล่นทั้ง Facebook ไป Instagram ไปพร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันด้วยเครื่องนี้นะฮะจะเล่นอะไรก็แต่อันนั้นนะฮะแต่อันนี้วิธีเข้าก็นะฮะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะฮะก็สามารถเลือกแอปพลิเคชันต่างๆที่เราต้องการนะฮะแล้วก็เข้าได้เลยนะฮะจะดูภาพหรือว่าจะเล่น Facebook ไป ทำได้นะฮะหลายอย่างนะฮะค่อนข้างโอเคมากๆเลยทีเดียวเอาละฮะและนี่ก็คือ Galaxy C เจ็ด นั่นเองนะฮะหลายๆคนก็มีความอยากได้นะฮะก็มีถามว่าแล้วมันพิเศษอะไรกว่า ซีรีส์ A บ้างก็คืออืม ถ้าเป็นพวก เอ ห้า เอ อะไรพวกนั้นบางตัวไม่มีไม่มีถ้าจะไม่ผิดไม่มีเข็มทิศด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้มีนะฮะตัวนี้จะโดดเด่นมากเรื่องของกล้องนะฮะกล้องเนี่ยดีมากๆเลยดีมากเลยแหละอืมในราคาประมาณเนี้ยแล้วก็กล้องหน้าเองก็ทำได้ดีมากๆตัวนี้มันมีอะไรที่ต้องตำหนิบ้างก็คือขาดไจโรถ้าใส่ไจโรไม่นึงก็คือครบครันนะฮะแล้วก็อย่างที่สองเลยจริงๆแล้วเราคิดว่า Samsung น่าจะใส่การอัดวิดีโอแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส มาได้แล้วนะฮะเพราะมันเป็นลูกเล่นที่แบบคนส่วนใหญ่ตอนนี้เขาใช้กันค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยอยากจะให้แบบลองใช้กันสักทีเนาะ หกสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้าดีมากฮะเราชอบนะฮะแต่ก็ยังสู้ ซี เก้า Pro ไม่ได้ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะกล้องหลังเราว่าดีมากเลยนะการอัดวิดีโอของ Samsung เนี่ยถือเป็นจุดเด่นนะทำได้ค่อนข้างดีเช่นกันการเล่นเกมเนี่ยเราให้เลยนะถ้ามีห้าดาวเราให้ สี่จุดห้า เลยเราว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากกับการเล่นเกมนะฮะตัวจอ ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายฮะ Super AMOLED ยอดเยี่ยมฮะนะฮะตอนนี้เน็ตมันน็อกฮะมันทำอะไรไม่ค่อยได้ฮะเน็ตบ้านห่วยมากนะฮะอย่าให้ต้องพูดเลยว่าเป็นของค่ายไหนนะเน็ตมันห่วยห่วยนะฮะแต่ก็ต้องทนใช้ไปอีกสักนิดเดียวนะเพราะเรากำลัง ให้เจ้าใหม่มาติดอยู่ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นในเร็ววันนะฮะนี่คือ Samsung Galaxy C เจ็ด นั่นเองนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยฮะที่เข้ามารับฟังและฮะรับชมกันตัวนี้ก็จริงๆแล้วอยากให้เข้ามากกว่าซีรีส์ A นะแต่ว่าคุณรอดูเลยฮะในเมืองไทยจะมาใหม่ฮะ เอ สาม เอ ห้า แล้วก็ เอ เจ็ด รุ่น สองพันสิบเจ็ด นะฮะมีข่าวล่าสุดว่าอาจจะกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะสำหรับสาวก Samsung เตรียมรอได้เลยนะน่าจะทำได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่ายังไม่ได้จับก็ยังตอบไม่ได้คิดว่าน่าจะทำได้ดีเพราะว่าน่าจะเริ่มจับตลาดได้แหละว่าทำไมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะดีกว่านี้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณใส่หลายๆอย่างมาให้ครบนะฮะแล้วก็ตัวซีรีส์สูงๆเนี่ยคุณก็ปรับความเร็วขึ้นไปเท่านั้นนะฮะมันก็จะทำได้ดีมากเพราะจริงแล้วเรื่องจอภาพค่อนข้างจะกินขาดอยู่แล้วคือเดี๋ยวนี้จอ Super AMOLED รุ่นใหม่ๆเนี่ยสีเขาไม่ได้จี๊ดจนตาแสบแล้วนะไม่ใช่นะฮะมันทำได้ดีมากๆแล้วเราสามารถปรับนู่นปรับนี่ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวดังนั้นมันไปไกลมากแล้วนะโอเคนะฮะนี่คือ Samsung Galaxy C เจ็ด ฮะขอบคุณมากฮะ